ครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับในวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำแอปหาเงินฟรีเป็นแอปใหม่นะครับซึ่งเป็นแอปที่มาจากค่ายของ AOE นะครับผมก็ Technology Limited นะครับก็แอปนี้ถ้ามาจากค่ายนี้ก็ ส่วนใหญ่จ่ายจริงนะส่วนใหญ่จ่ายหมดแล้วก็มีแค่บางแอปเท่านั้นที่เขาสุ่มจ่ายนะครับผม โอเคครับผมนะก็ครับสำหรับใครที่เพิ่งดูวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามช่องของ ANC Studio แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะได้มีแจ้งเตือนเข้ามานะครับ สำหรับเกมใหม่ในวิดีโอนี้นะครับก็คือ มาจากนะครับผมนะอันนี้คือเป็นบิลของ คุณวิไลลักษณ์จันเพนนะครับก็ขอ อนุญาตนะครับผมนะ อันนี้คือว่าเป็นบิลที่เขาได้ถอนมานะครับจากค่าย AOE นะครับผมนะก็มีชื่อว่า Go Mining นะครับ ก็เข้ามานะครับผมนะก็วันที่เท่าไหร่วันที่ 19 มีนาคมนะครับที่ผ่านมา ก็เมื่อวานนั่นแหละเนาะเมื่อวานเองเนาะ เขาว่ามาอัปเดตการถอนของ Go Mining จ้ายอดเงินเพิ่งเข้าระยะเวลาการถอนก็ 5 วันเล่น 2 เครื่อง ถอนครั้งที่ 2 แล้วนะครับผมนะก็ คุณวิไลลักษณ์นะครับก็อยู่ในกลุ่มของกลุ่มเงินฟรีแอปของ พี่โดมนะครับ โดม213นะครับใครที่ติดตามก็ไปติดตามกันได้นะครับก็พี่โดมเขาก็สร้าง channel เกี่ยวกับการหาเงินเหมือนกันนะครับผมนะก็สามารถไปติดตามได้โดม213นะครับโอเคครับผมนะก็ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะเราไปลุยด้วยการ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าการติดตั้งนั่นแหละ <laughs> โอเคก็ Go Mining นะสำหรับใครที่สนใจจะติดตั้งแล้วก็ หาไม่เจอนะครับผมก็วางลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็สามารถที่จะไปกดลิงก์แล้วก็จะมาสู่ในหน้านี้นะครับก็มาติดตั้งพร้อมกันเลยนะครับผมก็ แอปนี้ก็คือเป็นแอปเกมในการขุดนะครับขุดสมบัติก็คือเป็นทองพวกนี้เป็นเพชรนะครับก็ มียอดดาวน์โหลดนะ100,000นะครับผมนะแล้วก็ เปิดเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมนะครับแล้วก็อัปเดตเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์นั่นเองโอเคเราไม่รอช้าแล้วนะครับเราไปกดติดตั้งกันเลย การติดตั้งในครั้งนี้นะครับซึ่งต้องใช้พื้นที่ทั้งหมด60 เท่าไหร่เมื่อกี้64 เมกะไบต์นะครับก็ถือว่าไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับผม64.44 เมกะไบต์นะครับผม ก็ ชื่อว่า Go Mining นะครับ สัญลักษณ์โลโก้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะโลโก้ของแอปนะครับก็ดูโลโก้ดีๆนะครับผมเพราะว่าบางทีอาจจะมีชื่อเหมือนกันแต่ว่าโลโก้คนละโลโก้กันแล้วก็ดูว่ามาจากค่ายอะไรด้วยนะครับผมนะก็ ดูว่ามาจากค่ายอะไรก็มาดูตรงนี้นะครับผมที่เกี่ยวกับนะครับแล้วก็มาดูที่ตรงนี้เลยเสนอด้วย Merge Bot Gamer นะครับเมื่อกี้ก็เป็นค่ายมาจาก AOE นะครับ Technology Limited นะครับผม อันนี้ก็เขาก็ตรวจสอบอยู่แล้วก็เปิดเกมเปิดเข้ามา ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็รอสักครู่หนึ่งครับระหว่างที่จะเข้าเกมอยู่นะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้เป็นที่เจาะใช่ไหมเจาะ ขุดเครื่องขุดนะเอาไว้ขุดดินขุดทรายต่างๆ เพราะว่าชื่อว่า mining ก็คือการขุดนะครับส่วน gold คือทอง พอเราเข้ามาเกมครั้งแรกนะก็จะมีการทักทายเข้ามา Hey I am your D Buddy welcome to go นะ ก็ยินดีต้อนรับนั่นแหละนะ you need ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็ติ๊กไปแล้วก็นี่เขาบอกว่าให้มากดตรงนี้นะ มากดบวกมากดบวกแต่เดี๋ยวให้มากดบวกแล้วก็กดบวกนะแล้วก็ให้กดบวกต่อกดต่อแล้วก็มาผสมกัน อ๋อเป็นการผสมคนนั่นเองให้คนเขาไปขุดนะมันก็เหมือนกับเกมยิงปลานะครับก็ให้เราผสมเครื่องบิน ให้เราผสมอาวุธในการยิงใช่ไหมอันนั้นเกมยิงปลานะครับไม่ใช่ตกปลานะยิงปลาคนละเกมกัน และทีนี้คือเราก็เลื่อนตัวนี้นะขึ้นข้างบนนะให้มันกด นะผมนะผมก็เลื่อนทำไมเลื่อนมันไม่ไปอ่ะทุกคน อ๋อ โอเคเลื่อนไปตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ กดอีก ก็จะเป็นประมาณนี้ก็เขาบอกว่าอะไรต่อ Daily Check In นะครับผมก็คือวันแรกนะครับ Check In เราจะได้รับ200เพชร วันที่2รับไปเลย60เพชรวันที่3รับไปเลย300เพชร วันที่4รับไปเลย60เพชรวันที่5 60เพชรวันที่6 60เพชรวันสุดท้าย double เลยนะทุกคนนะก็รับไปเลย70เพชรนะครับ ก็อันนี้คือ claim กดเลยนะกด claim เพื่อรับเพชรนะครับผมก็กดไปนะครับผม แค่นี้ก็ได้รับเพชรฟรีๆแล้วนะครับเท่าไหร่405เพชรแล้วตอนนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าเราใส่รหัสแนะนำของเพื่อนเราจะได้รับเพิ่มต่อนะครับผมรับเท่าไหร่รับอีก300เพชรด้วยกันนะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับมาใส่รหัสแนะนำของเพื่อนตรงนี้นะครับผมนะก็ถ้าใครไม่มีรหัสของเพื่อนนะครับก็สามารถที่ใส่รหัสของผมได้เลยนะครับผมนะก็อันนี้เลยนะ JTVH27 นะครับนะครับผม ก็จากนั้นก็ให้เรากดคำว่า go นะครับผมนะกด go ปั้งเราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มนะครับเป็นเท่าไหร่เป็น700คะแนนด้วยกันนั่นเองเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนนะก็ อันนี้คือเราก็อยู่ในเกมต่อนะหลังจากนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คืออะไรต่อก็คือไปใส่รหัสแนะนำของเพื่อนถ้าของใครไม่เด้งเหมือนเมื่อกี้นะก็สามารถจะไปใส่รหัสแนะนำของเพื่อนได้โดยการที่ไปที่ invite นะครับตรงนี้เลยนะ กด invite นะครับผมมันก็จะมาเข้าสู่ในหน้านี้นะครับผมหน้านี้ก็จะมีอะไรบ้างจะมีตรงนี้ก็คือใส่รหัสแนะนำของเรานะ แล้วก็อันนี้คือลิงก์เราก็แปะไว้ให้เพื่อนกดลิงก์แล้วก็ไปสมัครไปดาวน์โหลดแอปแล้วก็ให้เพื่อนเพื่อนมาใส่ตรงนี้นะใส่รหัสแนะนำของเพื่อนก็มาใส่ตรงนี้เลยนะที่เป็นเพชร300เพชร B invite 300นะครับก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่รหัสแนะนำของเพื่อนสำหรับใครที่มันไม่เด้งเหมือนเมื่อกี้นะ เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคะแนนจาก400เป็น700หรือเปล่านะครับผม Congratulation นะครับทุกคนนะก็ได้รับไปแล้ว 300 เพชรด้วยกันนั่นเองก็จากการที่เราใส่รหัสแนะนำของเพื่อน จากนั้นเราก็กดคำว่า claim นะครับ หลังจากกดคำว่า claim เสร็จนะครับ เราก็ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นสีม่วงใช่ไหมเราก็สามารถที่จะใส่ได้ ตอนนี้เราใส่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนต่อมาที่เราต้องไปเรียนรู้ก็คือเมนูต่างๆที่มีอยู่ในแอปตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแล้วกันเนาะ ลองตรงนี้ก่อนนะมันคืออะไรนะครับผมว่าเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ล็อกอินเลยจริงด้วยครับ เราต้องมาล็อกอินก่อนโดยการที่เรามากดที่ตรงนี้เลยนะที่เป็น 1 ตรงนี้เลย กดปั้งเราต้องล็อกอินด้วยไม่งั้นเราจะถอนเงินไม่ได้นะครับทุกคนนะ ก็กดล็อกอินด้วยนะ กดเลย โดยที่การล็อกอินมันจะมีอยู่ 2 อันก็คือล็อกอินผ่าน Facebook กับล็อกอินผ่าน Google นะครับทุกคนก็ให้เรากดล็อกอินผ่านอันใดอันหนึ่งนะถ้า ขึ้นแบบนี้ก็กดคำว่าโอเค นะครับจากนั้นก็ผมขอล็อกอินก่อนนะครับผม หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นสีเทานะครับผม และตรงนี้มันก็เป็นเพชร ที่เป็น diamond 2แล้วก็เป็น cash mine 0 boss mine 0ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะ แต่อันนี้คือเป็น total earning ก็คือเงินที่เป็น gold นั่นเองเนาะ Congratulation ใครไม่รู้นะที่ได้นะ ปุ่ม setting กดไปเลยนะ อันนี้คือเป็นปุ่มเสียงนั่นเองผมขอกดปิดก่อนนะครับ แล้วก็ปุ่ม state ก็คือเป็น personal ก็คือเป็นในการล็อกอินนะครับผม ต่อมาในส่วนที่เป็น 1,000 ทับ 1,000 คืออะไรกดไปเลย 1,000 ทับ 1,000 ก็คือวิธีการที่เราจะได้รับ อะไรรับที่เป็นฟ้าแลบนั่นเองนะ ฟ้าแลบคืออะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอาไว้ทำอะไรแล้วเอาไว้ทำอะไรเอ่ยฟ้าแลบผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวค่อยเรียนรู้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้คืออะไรเดี๋ยวเรากดไปนะครับ ใครที่รู้นะครับก็อ๋ออันนี้คือเป็นรางวัลฟรีหรือเปล่านะ กดโอเคเลยนะ น่าจะใช่ อ๋อ ไม่แน่ใจเหมือนกันมันคืออะไรนะ <laughs> โอเค ส่วน PayPal กด PayPal ไปนะครับผม PayPal ก็ มีเวลานับถอยหลัง อันนี้คือ 31 บาท มันคืออะไรผมไม่แน่ใจแต่ว่าเราต้องดูวิดีโอก่อน เดี๋ยวผมจะลองดูวิดีโอนะครับผม หรือว่าเขานับถอยหลังเสร็จนะ เรานับถอยหลังเสร็จแล้วก็ พอนับถอยหลังเสร็จสับแล้วเราก็จะได้รับเป็น 31 บาทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะในส่วนนี้นะ อ่ะฮะ เดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันเมนูข้างบนนี้ที่เป็นเหรียญ ที่เป็น diamond นะครับ คืออะไรกดไปเลย อ๋อ อันนี้คือเมนูถอนเงินนะครับทุกคน ก็สามารถถอนเงินที่เป็น diamond ได้นะครับผมนะก็ diamond ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ cash ก็คือที่เป็นเงินนะครับก็ถอนได้ตั้งแต่300บาทจนถึง 3,000 บาทด้วยกันเองนะครับผม แล้วก็เราก็นำ diamond ในส่วนนี้มาแลกเป็นเงินได้นะครับซึ่งต้องใช้ 22,400 diamond ถึงจะแลกเป็น31บาทนะครับผม โอเคเมนูถอนเงินก็ประมาณนี้เมนูต่อไปคือ redeem นะ redeem ก็จะเป็นถอนเงินแหละเนาะ เมนู offer wall คืออะไรกดเข้าไป offer wall ยังกดไม่ได้น่าจะไม่มีนะ offer wall ผมว่าน่าจะเป็นโฆษณาแต่ไม่ก็เป็นงานที่เราต้องไปดาวน์โหลดนะครับเป็นแอปเสริม ส่วน walk up คืออะไรเรากดไปเลย walk up ในที่นี้คือเป็นเมนูของการเชิญเพื่อนนะครับผมก็กด invite มันก็จะมาสู่ในหน้านี้นะครับผมนะฮะ ส่วน activity นะครับคืออะไรก็กดเข้าไป activity คือวิธีการติดต่อนะครับก็คือติดตามนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter แล้วก็อีเมลอันนี้สำคัญมากเลยนะครับทุกคนก็คือว่า เวลาเรามีปัญหาในการถอนเงินเราสามารถจะไปติดต่อเจ้าหน้าที่ได้โดยผ่าน4ช่องทางนี้เลยนะครับทุกคนเช่น Twitter IG Facebook แล้วก็อีเมลนะครับผมในส่วนข้างบนนี้คืออะไรก็คือวิธีการเช็คอิน นะครับผมของแรกเริ่มที่เราเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับ กดปิดไป ตอนนี้ monster ของเรามีแค่ตัวเดียวนะก็ตอนนี้กำลังต่อสู้กันอยู่เดี๋ยวค่อยเรามาคุยกันเรื่องเกมเนาะแต่ว่าตอนนี้เราจะมาคุยเรื่อง เมนูต่างๆก่อนเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะครับผมนะ เมนู3เมนูนี้คืออะไรบ้างเมนู shop ก่อนนะครับผมนะเมนู shop คือเมนู shop ก็คือว่าเราสามารถที่จะไปซื้อนะครับตัวละครของเราได้นะซึ่งอันนี้มันมีอยู่ใช่ไหมทุกคน ไปอัปเกรดก็ได้เหมือนกันกดที่อัปเกรดนะเราก็สามารถจะมาอัปเกรดได้ อันนี้ก็เป็นเลเวล1เลเวล1เลเวล0นะครับแล้วก็เลเวล1นะอันนี้เลเวล1เหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีสักตัวเลย นะครับผม ผมยังงงๆอยู่นะขออภัยด้วยเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับผมนะอันนี้ก็คืออะไรไม่รู้นะครับก็กดไม่ได้ ถ้าเราจะเพิ่มเราต้องเสียโกไป53โกก็ยอมเสียแล้วกัน อ๋ออันนี้คือเป็นการซื้อนั่นเองเนาะ ผมซื้อ แล้วก็ ผมขอซื้อแล้วกันนะ แล้วก็ ทีนี้นะผมนะทีนี้เราก็ไปซื้อนะครับส่วน ล็อกอินไม่ได้นะไม่ใช่ส่วนที่ปลดล็อกผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันต่อนะ ตอนนี้ monster ของเรามี4ตัวแล้วนะครับไอ้2ตัวนะครับผมก็กำลังต่อสู้อยู่นะครับผมเดี๋ยว มันก็น่าจะไปทำลายก้อนหินตรงนี้นะ อ๋อก้อนหินเราต้องกดอยู่นี่อ๋อทุกคนเรากดย้ำๆเองทุกคน มันก็ง่ายนะดูดิ แล้วก็เราก็ได้เหรียญด้วยแล้วก็ได้อะไรบ้างได้เป็นโกแล้วก็ได้เป็นเพชรด้วยโอ้ยทุกคนเล่นง่ายว่ะ เห็นไหมทุกคน เราก็แค่ทุบนะครับส่วนที่เหลือ monster ของเราก็ฆ่าสัตว์ประหลาดแค่นั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นประมาณไหนต่อถ้าขึ้นแบบนี้คือให้เรากดดูโฆษณานะครับผมนะกดดูก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร โฆษณาผมขอหยุดแป๊บนึงนะ พอโฆษณาเสร็จสิ้นก็กดกากบาทไปเลยนะครับทุกคน ทีนี้ผมได้เพชรแล้วทุกคนแล้วก็ได้เจอ อะไรได้เจอถ้ำใหม่นะครับมันจะเป็นถ้ำใหม่ ตอนนี้เพชรของผมก็เพิ่มเป็น 1,380 แล้ว ทีนี้คืออะไรต่อเราก็ทุบต่อนะครับ ก็ทุบเหมือนเมื่อกี้เลยทุกคน นี่ก็ผมก็เก็ตรับไปเลยนะครับเพชรเพิ่ม อ๋อดูตรงนี้ด้วยทุกคนนะอันนี้คือเป็น ประมาณว่า มันจะแตกเมื่อไหร่นะเราก็กดไป เฮ้ยเล่นง่ายครับทุกคนนะผมว่าเล่นง่ายนะเล่นง่ายมาก แต่ไม่รู้ว่าถ้ายิ่งเลเวลเยอะขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะยิ่งยากหรือเปล่านะแต่ว่าที่สำคัญคือเดี๋ยวผมจะเพิ่มกำลังกองเสริมตอนนี้มีแค่3ตัว ผมจะเพิ่มให้ได้เยอะที่สุดนะครับไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง อันนี้คือเป็นภูเขาทองคำนะครับทุกคนเห็นไหมเห็นทองคำไหม แตกแล้วทุกคนแตกแล้ว ก็เราก็กดดูโฆษณาต่อนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอ เมื่อกี้ครับผมก็กดดูโฆษณาไปนะครับตอนนี้ก็มาเข้าด่านใหม่ตอนนี้เงินมีอยู่เท่าไหร่มีเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมขออัปเกรดนะครับผมนะขออัปเกรดนะครับนี่ก็เป็นเลเวล3เลยทุกคน เลเวล3เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในด่านที่3แล้วนะ ตอนนี้ก็สามารถอัปเกรดได้ทุกคนอัปเกรดได้ ก็คือเพิ่มได้ ฮะ เพิ่มเลเวล3ก็คือเพิ่มช่องนี้ได้อีกตัวหนึ่งนะ อันนี้เลเวล1อยู่นะผมอัปเกรดเลเวล2กดเลเวล3ให้เป็นเลเวล3หมดเลยดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในเลเวล3นะครับผมขออัปเกรดเป็นเลเวล3ก่อนนะ ตัวของเราโดนแล้วทุกคนต้องผสมพันธุ์ ต้องเลย งั้นพวกเราตายทุกคนเลเวล3หมดแล้วทุกคน ฮะอันนี้คืออะไรไม่รู้ผมกดไว้ก่อนตอนนี้กลัวว่าพวกเราจะตายก่อนทุกคนขอไปลุยก่อนนี่ไง อ๋อมีเพื่อนของเรากำลังขุดอยู่ทุกคนเห็นไหม มันคือเพื่อนของเราเองทุกคนกำลังขุดอยู่ เดี๋ยวเราเพิ่มเป็นเลเวล3หมดเลยนะ ฮะอันนี้ก็เป็นเลเวล4แล้วทุกคน ก็ <laughs> รู้สึกเลเวลของคนของพวกเราจะเยอะมากกว่านะ โอเคทีนี้ผมรับไปแล้วนะไม่รู้คืออะไร กดไปก่อนตอนนี้เป็นเงินทุกคน เงินในส่วนนี้นะเงินที่เป็นบาทตรงนี้นะ กดเลยทุกคนกดเลยโอ้ตอนนี้มันมากเลยทุกคนเห็นไหม สุดยอดเลยทุกคนเห็นไหม รับไปเลยทุกคน9บาทอ้าวโหโชคดีทุกคนได้9บาทเลยทุกคน ตอนนี้อยู่ในเลเวล3อยู่นะ อ๋อปราบ ศัตรูของเรามาทุกคน เราต้องปราบนะเราต้องปราบนะอย่านะ อย่าให้มันเข้ามาทุกคนโอเค อันนี้ก็เป็น recover คืออะไรไม่รู้นะ กดก่อน อ๋อ ก็คือพลังงานหมดนะก็กดดูกดพลังงานตรงนี้ต่อนะดูฟรี กดพลังงานนะครับต้องใช้ดูโฆษณาเดี๋ยวผมขอหยุด ตอนนี้ผมก็กดพลังงานเมื่อกี้ก็ได้รับพลังงานเพิ่มแล้วทุกคน ทีนี้เราก็กดกันต่อเราก็เล่นกันต่อทุกคน Energy เมื่อกี้มันเพิ่มเข้ามาแล้ว ศัตรูก็ต้องตายแน่นอนทุกคน เห็นไหมทุกคนดูดิโอ้โหเงินเพิ่มมากเลยทุกคนแล้วก็เป็นโกด้วย ทั้งโกทั้งเพชรนะครับทุกคนเห็นไหมโกไอเพชรยังไม่ขึ้นแต่ว่าเป็นโกอย่างเดียว ผมขอ เบิ่มเลยทุกคน เบิ่มเลยทุกคนนิดเดียวนิดเดียวทุกคนนิดเดียว จะตายแล้วทุกคน บุ้มโอเคทุกคนก็ ถ้าเรากดดูโฆษณาเราก็จะได้รับคูณ2ไปก็เป็น600กว่านะผมขอกดดูโฆษณาแต่ว่าก่อนจะไปกดดูโฆษณาเพื่อไม่ให้เสียเวลาผมขอหยุดก่อนนะหยุดพอสก่อนนะครับผม โอเคครับทุกคนก็กดกากบาทไปนะครับตอนนี้ผมก็ได้เพชรเพิ่มแล้วตอนนี้มีเพชรอยู่ประมาณ 2,000 กว่าแล้วก็มีเงินอยู่9บาทนะก็ประมาณ 9.99 สตางค์นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเลเวล3ผมขอไม่อัปเกรด ตัวละครของผมอีกนะขอไปช็อปหรือเปล่า ไม่เรามันมีอะไรบ้างตรงนี้ดูวิดีโอดูโฆษณาผมกดดูก่อน อ๋อประมาณเป็นเพอร์เทอร์โบด้วยนะครับทุกคนเป็นประมาณว่าจะทำให้ miner คือมันแตกไวมากกว่าเดี๋ยวผมลองก่อนนะลองก่อน หลังจากที่ผมกดนะครับผมนะกด power turbo นี่ไงทุกคน300มันจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะเวลาเราทุบนะมันจะยิ่งลดนะตรงนี้นะกราฟตรงนี้จะยิ่งลดนะ ดูดิทุกคนโอ้โหไวมากเลยทุกคน จากเมื่อกี้มันไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะแต่ว่าตอนนี้มันเร็วมากเลยนะเวลาลด มันประมาณว่ามันเพิ่มอัตราในการทุบนั่นเอง แต่ถ้าไฟฟ้าของเราหมดเราต้องไปซื้อใหม่ไฟฟ้าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เลยทุกคนนะ ดูไฟฟ้าของเรามีอยู่เท่าไหร่ตอนนี้มีอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับทุกคน energy นะพลังงานของเรา ในที่นี้มันเป็นเพชรเอ้ยมันเป็นทองนะครับทุกคนเป็นทองคำ จะแตกแล้ว อ้ายหมดเลยตุ้ม ตุ้มโอเคครับทุกคนนั่นเดี๋ยวเราไปดูโฆษณาเพื่อคูณ2ต่อนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปเลยนะครับหลังจากดูโฆษณาเสร็จเรามาสรุปเกมนี้กันนะครับผม โอเคครับ ก็ดูโฆษณาเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผมนะ สรุปว่าเกมนี้นะครับผมนะก็คือให้เราทำการทุบ miner ก็คือทุบ ตรงนี้ทุบก้อนหินนะ ซึ่งในก้อนหินนี้จะมีทั้งเงินนะครับ จะมีทั้งเพชร จะมีทั้ง ที่เป็นโกนะครับผมนะ แล้วก็ในการทุบนี้ต้องใช้พลังงานที่เป็น Energy ที่อยู่ข้างบนนี้นะครับผมนะ ซึ่ง Energy นี้มาจากอะไร มาจากการที่อยู่ตรงนี้นะ กดไปปั้งแล้วก็เราก็มาดูโฆษณาเพื่อรับไป 500 Energy แต่ถ้าหมดเมื่อไหร่ต้องซื้อนะ ถ้าโฆษณาหมดผมไม่รู้ว่ามันจำกัดหรือเปล่าต่อวันนะครับผมนะ เพราะถ้ามันจำกัดเราต้องไปซื้อต่อนั่นเองนะ กดกากบาทใบเนาะ ส่วนข้างล่างนี้ก็คือเป็นร้านค้า ร้านค้าก็เอาไว้ซื้อตัวละครก็คือตัวที่เป็นตัวขุดนั่นเอง แล้วก็ตัวทำลาย monster นะครับ แล้วก็สามารถจะอัปเกรดได้ อัปเกรดก็อยู่ตรงนี้นะ กดเอาว่าอัปเกรดมันก็จะอัปเกรดว่าเราจะอัปเกรดอะไรก็สามารถจะมาอัปเกรดได้เลยเนาะ ต้องการอัปเกรดอะไรบ้างนะครับทุกคน ส่วน Task ตรงนี้ผมไม่แน่ใจผมกดนะ กด Task แป๊บนึง อ๋อ ตอนนี้ Task เต็ม เมื่อกี้ไม่เต็มใช่ไหมสีฟ้า ตอนนี้เต็ม ก็แสดงว่ามีอะไรมีรางวัลเหรอ ผมลองกดนะ Start อ๋อ เป็นการสุ่มนะครับทุกคน ถ้ามันเต็ม ตอนนี้ผมได้ตัวนี้ทุกคนนะ ได้ ผมกดนะครับผม กดนะ โอเคครับ ก็กดกระบากไปเมื่อกี้ผมกด ดูโฆษณา กด start ใหม่ อ๋อ ถ้ามันได้ตรงนี้แสดงว่าถ้าเราจะเอาอีกครั้งหนึ่งเราก็ต้องกดดูโฆษณา ตอนนี้ผมสุ่มได้เพชรก็กดแล้วก็ได้เพชรขึ้นมานะครับทุกคน โอเค ดูดีตอนนี้หลอดมันไม่เต็มแล้ว เราก็ไม่สามารถจะมากดได้ ส่วนของตัวนี้คืออะไรเราก็มากดกันก่อนนะ Change ก็คือเป็นการเปลี่ยนหรือเปล่า ผมไม่เปลี่ยนนะ ส่วน C ผมไม่แน่ใจคืออะไรนะ ส่วน Auto Click ก็เหมือนกับว่า auto click ตรงนี้ถ้าเราไม่อยากกดเองนะ ก็กด auto ได้ เดี๋ยวผมจะลองนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วกดไป เดี๋ยวมันจะกด auto นะครับทุกคนน่าจะกด auto แทนผมตอนนี้เสร็จแล้วทุกคน ผมไม่ได้ทันไรแล้วก็กดแล้วได้แล้วเนาะ ก็กดดูโฆษณาไปนะครับผม ก็อันนี้ผมกดดูขอเพชรแล้วกันเนาะ กดกากบาทไป ผมว่าแอปนี้มันเล่นง่ายมากเลยนะ ง่ายมากแบบว่าง่ายมากโคตรๆเลย เพราะว่ามันมีตัว support ให้เราเยอะแยะมากมายเลยนะ และเราก็มีเพียงแค่ มากด miner ตรงนี้เองนะ โอเคครับ ก็ยาวไปหน่อยคลิปนี้ประมาณ 20 นาที เพราะว่าผมอธิบายจนแบบว่าเกือบทุกเมนูเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจที่จะเล่นแอปตัวนี้ครับผมก็ขอแนะนำเลยนะ เพราะว่ามันจ่ายจริงๆนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจหาเงินออนไลน์ก็สามารถจะมาติดตามได้ทางช่อง Channel ของ ANC Studio เผื่อไม่อยากพลาดคลิปต่างๆ ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วย และมีสอบถามปัญหาอะไรหรือจะแนะนำแอปของตัวเองก็สามารถจะมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปได้เลยนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชม